นี่เลยครับ ความสนุกของ Mark Tuan The Other Side Asia Tour สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังคงมีอีกหนึ่งรอบในวันนี้นะฮะ และพี่มาร์ค ต้วนหรือว่าพี่จ๋าของเราเนี่ยก็จัดเต็มเรียกเสียงกรี๊ดดังลั่นกระหึ่มฮอลล์นะครับ ซึ่งดาราสาวหลายคนก็ไปร่วมสนุกไปชมคอนเสิร์ตด้วย เช่นเดียวกันนะฮะกับคุณเบเบ้ ธันย์ชนกนี่แหละครับ โดยสาวเบเบ้มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับท่ามกลางแฟนคลับต่างกรี๊ดกันสนั่น ไอ จี นะครับแล้วก็แสดงความเห็นว่าเก่งจังเลยค่ะ กดบัตร วี ไอ พี ได้ด้วย กรี๊ดพี่เบ อยากเป็นพี่เบ้นะครับ ได้ไหมคะ อิจฉาตัวแทนหมู่บ้านเป็นต้นครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ